มาเบิ่งมะเขือเทศครับ ฝั่งนี้พันยอดโหลดแล้วครับ พันยอดโหลดให้มันต่ำลงมาครับ นี่ครับ พันยอดเรียบร้อย นี่พันยอด ตัดแหนงแต่งดอกเรียบร้อยครับ แล้วก็โหลดหย่อนลงมาให้มันต่ำครับ ฝั่งนี้ทันได้พัน ทันได้โหลดครับ มันก็ได้สูงกว่ากันเนาะ เห็นบ่ ฝั่งนี้โหลดลงมาแล้วครับ โหลดก็คือเฮ็ดให้มันต่ำลงมา เวลาเก็บสิได้เก็บง่ายๆ สะดวกครับ ทำงานสะดวก ยอดก็ทันได้พันครับ ทันได้แต่งดอกแต่งแหนง เฮ็ดข้างนี้แล้ว ก็สิเฮ็ดข้างนี้กลับมาครับ พันยอดแล้วก็โหลดหย่อนลงมา ให้มันอยู่ระดับพอดีครับ บ่ให้ต่ำเกินไป บ่ให้ติดดินครับ สวนข้างๆ เพิ่นสเปรย์ยาครับ เพิ่นพ่นยา เสียงดังจักหน่อย ฝั่งนี้ก็ได้โหลดครับ กำลังสุกครับ รอบนี้ อาทิตย์นี้น่าสิบ่ได้เก็บ เพราะว่าสุกบ่ทัน ดกคักพี่น้อง มีแต่หน่วยใหญ่ๆ งามครับ โอ้ย พ่อใหญ่นี่ก็บ่เซาเมื่อยแน่ ออนซอนครับ มันก็สิเป็นรุ่นเป็นรุ่นของมันอยู่เด้ เป็นรุ่นเป็นรุ่นขึ้นไปครับ งามๆ ครับ พวงนี้หกหน่วย พวงนี้แฮงดก สอง สี่ หก เจ็ด งามครับ